คลิปนี้เรามากันที่บัดดี้สาขาใหม่ย่านราชพฤกษ์นะคะ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักเพียบเลย สีสันก็ดึงดูดไม่น้อย มา เดี๋ยวขอลองเล่นชาเขียวก่อนเลยค่ะ อ้าว ตู้ที่นี่เหวี่ยงไม่ได้นะ งานยากและ เล่นไม่ค่อยเป็นซะด้วย เอ้า มาแล้วค่ะตัวแรก แต่ไม่ขอเล่นต่อแล้วนะ ขาแบบนี้ไม่ถนัดจริงๆ มางานพวงดีกว่า ใครเขาเล่นทิ้งไว้แบบนี้เนี่ย วิ เกี่ยวหูและยกขึ้นได้ด้วยแฮะ แบบนี้ต้องซ้ำสิ ฟึบ มาแล้วจ้ะ อ่ะ มาสาขานี้ก็เจอน้องบู้อีกแล้ว จะง่ายเหมือนตรงตู้ทิ้งหรือเปล่าเนาะ เฮ้ย เล่นแพมเพิร์สเหมือนเดิมค่ะ อุ้ยแต่นี่เราลงไม่เข้าท่าเอง ขอลองเข้าท่าจังๆสักตัวดิจะดูดิว่าเล่นได้ไหม โอ้ย อ่ะตัวนี้ดีกว่า งับ เห็นไหม4 เหรียญมาแล้วค่ะ ถ้างั้นก็สกิดตัวนี้ลงมาด้วยเลยแล้วกันนะ โอ้โห แบบนี้ก็ยาวแล้วค่ะ ลุยเลยนะ ขาดีจริงๆค่ะ แต่ว่าจะพอแล้วนะ พนักงานเล่นเติมไม่ยั้งเลยอะ พอละ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ